ผมเคยพูดถึงภาคแรกไปแล้ว ถ้าไม่พูดถึงภาค 2 ก็ยังไงอยู่ เอาจริงๆแล้วผมดองเกมนี้ไว้นานโคตร คือตอนแรกที่ซื้อโหลดไปเล่นยังเล่นไม่จบ intro เลย ตอนเล่นไปก็รู้สึกแค่ว่าไอ้เชี่ยกูไปเล่นภาคแรกดีกว่าไหมเนี่ย เลยมองข้ามภาคนี้ไปเลย ตอนนี้ผมพร้อมเปิดใจที่จะเล่นมัน และความรู้สึกของผมที่มีให้กับภาคนี้นั่นก็คือ ผม hadiwa จะมาเล่า review บ่นอวยให้พวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้ในสไตล์ของกูเอง หากใครไม่ชอบเรื่องของมึง หากคำหยาบเยอะไป เรื่องของกู เกมตีรันฟันแทงซอมบี้ภาค 2 ผมจะรู้สึกยังไง นี่คือ hadiwa The Dark Script Intro มา หลังจากเหตุการณ์ที่ฮาราน ทุกประเทศได้รวบรวมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลก เพื่อมาสร้างวัคซีนแก้เชื้อซอมบี้ที่ระบาด และข่าวดีก็คือวัคซีนใช้งานได้ผล แต่ไม่นานด้วยความโลภของมนุษย์ ก็ได้เสือกสร้างเชื้ออีกตัวหนึ่งแบบลับๆ แล้วสุดท้ายเป็นไง เชื้อก็หลุดอีก โอ้ แต่คราวนี้ไม่ได้ระบาดแค่เมืองเล็กๆ ครั้งนี้คือทั้งโลกเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งตอนนี้มนุษย์เหลือปราการสุดท้าย แต่กูก็ไม่เข้าใจว่านี่คือปราการสุดท้าย แต่ข้างในยังมีซอมบี้ โอเค มึงจะได้รับบทเป็นไอเดนที่ใช้เสียงเดียวกันกับคลายเคน เขาคือพิลกริม คืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน พระเอกของเราจะต้องมาตามหาน้องสาวที่พลัดพรากออกไปตั้งแต่สมัยยังตัวน้อย และมันจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้อีกแล้ว นอกจากปราการสุดท้ายที่นี่ แต่การเดินทางจะราบรื่นได้ไง พระเอกกูโดนแง้มติดเชื้ออีกแล้ว และเขาก็จะได้มีส่วนพัวพันกับเรื่องราวความขัดแย้งในเมือง ความวุ่นวายทั้งหมดจะจบลงยังไง ก็ต้องไปเล่นเอาเอง เนื้อเรื่องเปิดมาอย่างง่วง แต่เมื่อเข้าไปในโลกของเกมและได้ทำ quest กูก็ง่วงอยู่ดี กว่าจะมีจุดตื่นเต้นจุดสนุกจุด peak ได้กูจะหลับ คือดูก็รู้ว่าเกมนี้มันพยายามแล้วนะ ให้ทุก quest มีทางเลือกมีผลที่ตามมา แต่ก็งั้นๆน่ะไม่ได้ถึงขั้นโอ้ว้าวโอ้อย่างนี้เลยเหรอ และรู้ใช่ไหมครับว่าปัญหามันคืออะไร ใช่แล้ว บทพูดแม่งเยอะชิบหาย ใครติดตามผมมาก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ชอบบทที่มันดูยืดเยื้อ มันพยายามจะเล่นใหญ่ทุก quest อะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ impact อะไรขนาดนั้น แถมในภาคนี้ความน่าติดตามของเนื้อเรื่องหลักแม่งแห้งแห้งโคตรๆเทียบกับภาคแรกนี่คือเทียบไม่ติดเลย ต่อให้ภาคแรกไม่มีทางเลือกไม่มีผลที่ตามมาเลย แต่กูก็รู้สึกว่ามันยังทำดีกว่านี้มึงไม่ต้องใส่มาหลอกไอ้ทางเลือกเนี่ย ตั้งใจทำให้เป็นเส้นตรงไปเลย และทำออกมาให้มันดีทำออกมาให้มันเข้มข้นน่าติดตามแบบนี้มันดีกว่าเปล่า แต่ผมก็ชอบพระเอกเกมนี้นะเขาคือพ่อพระมากๆ ต่อให้ใครจะทำเลวต่อให้ใครจะเป็นตัวร้ายขนาดไหน ไอเดนก็ไม่คิดจะเปิดก่อน คือกูดูแล้วขำอะมึงไม่คิดจะหลบหรือจะไปเปิดเขาก่อนบ้างเหรอ มึงรอให้เขาเปิดหน้ามึงก่อนทุกที แล้วค่อยจัดการมึงนี่พ่อพระจริง ๆ แต่ส่วนที่ไม่ถูกใจในพระเอกนั่นก็คือ เดี๋ยวแม่งก็สลบเดี๋ยวแม่งก็จอฟ้าเดี๋ยวก็สลบเดี๋ยวก็จอฟ้ามันน่ารำคาญนี่กราฟิกนี่คือส่วนที่ดีงามที่สุดของเกมนี้เลย แค่มาฉากแรกผมก็ทึ่งในความสวยของมันแล้ว และเอาตรงๆแม่งสวยยิ่งกว่าความเป็นจริงซะอีก ในภาคนี้เขาปรับโทนสีให้ดูสดใสขึ้น ทุกอย่างคือดูสดขึ้นจริง ๆ เอาเป็นว่าโคตรงาม แต่ข้อเสียนั่นก็คือแม่งแดกเครื่องมากๆ กูจำได้ว่าตอนที่กูเล่นเกมนี้ด้วย 3060 เอาไม่อยู่ครับ ปรับสุด No Ray Tracing Full HD ก็ยังเล่นไปและรู้สึกหน่วงๆ ที่มันกินเครื่องก็เพราะว่ากราฟิกที่มันอัปเกรดขึ้น และบวกกับฉากที่ใหญ่ขึ้นไปอีก แถมความลึกในฉากที่สามารถเข้าไปสำรวจได้อีก มันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงกินเครื่อง และต่อมานั่นก็คือปัญหาส่วนตัวของกูเอง นั่นก็คือแสงของไฟฉาย มันจะทำให้สมจริงโดยการให้แสงไฟฉายมันมีแสงตามความเป็นจริง เมื่อมันมีอะไรมาบังมันก็จะไม่ให้แสงในที่ตรงนั้น
อ้าวแล้วมันเป็นข้อเสียตรงไหนอ่ะพี่ มันก็สวยไม่ใช่เหรอ
คือเวลาเราวิ่งหรือเลื่อนมุมกล้องผ่านเร็วๆอ่ะมันจะกระพริบกระพริบโคตรน่ารำคาญเลย มันจะกระพริบอยู่ตรงหางตาเราเนี่ย ในส่วนนี้มึงอาจจะชอบก็ได้ แต่กูไม่ชอบ Gameplay เกมนี้คือ First Person Action High Speed และผสมผสานความเป็น RPG ลงไปด้วย บวกกับ Element ที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือการวิ่ง parkour มาดูในส่วนของความเป็น RPG ก่อน เราสามารถอัปเกรดตัวเองได้โดยการสำรวจฉากและหาสิ่งที่เรียกว่ายา Inhibitor กล่องพวกนี้บางกล่องก็เปิดมาได้ 2 หลอด บางกล่องก็ได้ 3 หลอด เราจะอัปเกรดได้ก็ต่อเมื่อเรามีครบ 3 อันเท่านั้น แล้วก็ต้องมาเลือกอีกทีว่าเราจะเอาไปลงที่ไหน stamina หรือหลอดเลือด ลง stamina หนักๆเลยเชื่อกู ในส่วนของ skill ยังมี 2 สายเหมือนเดิม เมื่อเราเก็บเลเวลมาแล้วจากการวิ่งตีรันฟันแทงซอมบี้ แต่ในทุก skill มันมีความต้องการของมันอยู่ บาง skill จะอัพได้ก็ต่อเมื่อเรามีค่า stamina หรือเลือดที่มันกำหนดเท่านั้น มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้าง ในภาคนี้จะหาเก็บยากกว่าเดิมนิดหน่อย ส่วนใหญ่จะได้มาจากการ craft หรือการซื้อกับพ่อค้ามากกว่า การอัปเกรดอาวุธในภาคนี้จะเรียกว่าการ mod ทำให้เราสามารถปรับแต่งอาวุธได้อิสระกว่าเดิม อาวุธของมึงจะมีธาตุอะไรก็อยู่ที่มึงเลือกเลย ในส่วนนี้กูชอบมากๆ เสริมจินตนาการได้ดีจริงๆ คือในภาคก่อนมันต้อง craft เอาเป็น blueprint ไง เราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาธาตุนี้มาผสมกับธาตุนี้ มาที่ระบบ combat ภาคนี้จะมีความไวกว่าภาคแรกอยู่นิดหน่อย ความสะใจมันอาจจะไม่เท่าภาคแรก แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนแอคชั่นมันเท่จริงๆ ภาคนี้ บวกกับการที่เราสามารถ parry ได้ และกูก็ไม่รู้ว่ามันใส่มาทำไม แต่ก็เท่ดี ที่เป็นปัญหานั่นก็คือ ถ้าใครชอบความท้าทายชอบยากๆกดดัน มึงไม่ปลื้มแน่นอน เกมนี้แม่งง่ายมาก ยิ่งถ้าอาวุธโหด skill โหดคือมึงเทพเลยอะแต่นี่ก็อาจจะเป็นความตั้งใจของ dev ก็ได้ ขายความเท่ ขายความมัน ซึ่งมันก็ทำออกมาได้ดี มาดูที่ระบบ parkour กันบ้าง วิ่งกระโดดเกาะปีน พระเอกภาคนี้จะพริ้วกว่าพระเอกในภาคแรกอยู่เยอะมาก เขาสามารถกระโดดได้โคตรสูง และปีนป่ายได้อย่างรวดเร็ว ใครชอบการ free run นะบอกเลย แค่ซื้อมาวิ่งรอบเมืองชมความสวยก็คุ้มแล้ว แถมยังเพิ่มของเล่นเข้ามาใหม่อีกนั่นคือ paraglider ซึ่งมันเสริมเข้ามากับโลกนี้แบบแนบเนียนมากๆ แต่ที่กูหงุดหงิดนิดหน่อยนั่นก็คือตอนปีนหรือตอนเกาะมันเสีย stamina มันก็เลยทำให้กูคิดว่าพระเอกเกมนี้แม่งอ่อนแอจังวะ แรงน้อยชิบหาย ต้องคอยมาอัพ stamina เพื่อให้กูเลิกรู้สึกหงุดหงิด แต่โดยรวมภาคนี้ก็เป็นเกมภาคต่อที่ดี มีของที่เพิ่มเข้ามาแล้ว work และไม่ work ผมเห็นถึงความใส่ใจในเกมนี้ โลกที่มีชีวิตชีวา NPC ที่ไม่ซ้ำกัน ทางเลือกในการอัปเกรด กิจกรรมในเกมที่มีให้ทำเยอะ ปัญหาของเกมนี้คืออะไร มันคือการใช้ grappling hook ไม่เข้าใจทำไมตอนใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดมันตอบสนองได้ปกติ แต่พอมาใช้จอย ซึ่งจอยกูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แม่งเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ แม่งตอบสนองได้ไม่ค่อยดีเท่ากับเมาส์กับคีย์บอร์ด คือกูทั้งเล็งทั้งกดโยนไปแล้วแม่งไม่โยนให้กูสักทีไอ้เหี้ย ใครที่ติดพันกับภาคแรกกูไม่สามารถรับประกันได้ว่ามึงจะชอบภาคนี้ แต่ก็อยากบอกว่าลองดูสักหน่อยมึงอาจจะมีความรู้สึกแบบกู ภาคแรกแม่งดีกว่า และคะแนนของตีรันฟันแทงซอมบี้ 2 A-
เฮ้ยพี่ทำไมคะแนนมันเยอะกว่าภาคแรกอะทั้งๆที่พี่ชอบภาคแรกมากกว่าไม่ใช่เหรอ
เกณฑ์การให้คะแนนของกูกูบอกเลยมันมาจากความรู้สึกกูไม่ได้ตัดสินจากความชอบส่วนตัว
มันฟังดูแปลกๆอยู่ดีอะพี่ความรู้สึกมันก็มาจากตัวพี่และความชอบส่วนตัวมันก็คือความรู้สึกป่าวะพี่
คือดูจากอะไรที่มันพัฒนาในภาค 2 มันเป็นเกมที่ดูดีกว่าในหลายๆด้าน คะแนนเลยเยอะกว่า
ผมก็ยังงงอยู่ดีอะ
เรื่องของมึงไล่สัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
เออมึงเปิดเขาก่อนมึงจะตายไหมไอเดน